ครับ เชิญท่านสรชาติเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านสุภชัยครับในฐานะประธานกรรมาธิการ ซึ่งได้มาชี้แจงในส่วนที่ท่านทำงานในสภาผู้แทนราษฎรมาให้กับพวกเราเพื่อเป็นการส่งต่อให้กับ วุฒิสภาซึ่งจะทำหน้าที่ในการ ตั้งกรรมาธิการขึ้นมา เมื่อครั้งที่นั้นผมมีเรื่องติดค้างอยู่นิดหน่อยกับท่านประธานครับซึ่งอยากจะขออนุญาตกับท่านประธานนะครับว่าเพราะว่าท่านประธานเห็นว่าผมอยู่ในวาระหนึ่งอยู่ที่ผมพูดประธานแต่อยากเพื่ออยากจะให้สรุปให้เพื่อนๆได้รับฟัง ฝากท่านนิดเดียวครับท่านประธานที่เคารพครับว่าในส่วนของการทำหน้าที่ของพวกเรากันเองช่วยกันเองเนี่ยครับ นอกจากเราสามารถที่จะตั้งหนึ่งเข้าหนึ่งตามข้อบังคับแล้วนั้นซึ่งวันนี้ดีขึ้นมามากต้องชมกับเพื่อนสมาชิกที่กรรมาธิการที่ดูแลอีกส่วนหนึ่งซึ่งผมติดค้างเอาไว้อยู่คือการซึ่งวันนี้เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาเอาผู้แทนราษฎรมาเป็นประธานกรรมาธิการเอาผู้ช่วยรัฐมนตรีมาเป็นกรรมาธิการซึ่งอยู่ในแถวไม่ใช่รัฐมนตรีซึ่งแตกต่างจากในอดีตเอารัฐมนตรีมานั่งเป็นประธานกรรมาธิการของกฎหมายวันนี้เองครับเทอมสองแล้วที่ผมฝากประธานเอาไว้ว่าอนาคตข้างหน้าอยากจะเห็นเพื่อนสมาชิกในแถวสามนะซึ่งว่างๆงานเยอะมีงานว่างอีกเยอะเราไปนั่งเป็นกรรมาธิการในแถวในประธานกรรมาธิการสามัญจะทำให้กฎหมายนั้นมันมีคุณภาพขึ้นมาเนื่องจากว่าผู้แทนแถวสามเนี่ยเขาจะมีเวลาเพราะเขาไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องประธานกรรมาธิการคณะอื่นซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องฝากกับประธานไปยังกิจการวุฒิสภาท่านอยู่ด้วยเพื่อที่จะได้ให้เห็นภาพว่า คนที่เราสามารถที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในกฎหมายเนี่ยการกรองกฎหมายเนี่ยยังมีอีกเยอะในวุฒิสภาแห่งนี้ฝากผมมาบอกเรียนกับท่านด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งเพื่อนกรรมาธิการที่เราแจกไปแต่ละกรรมาธิการนั้นนะครับนั่นก็คือไปสังเกตการไปรับฟังก่อนเพราะใหม่ต่อวุฒิสภาแห่งนี้ท่านก็สามารถไปร่วมเป็นกรรมาธิการกับพวกเราได้แต่อย่างน้อยต้องมีคนหลักอย่างน้อยสามท่านครับ เพราะว่าในกิจการวุฒิสภานั้นจะมีสแปร์เอาไว้อยู่ผมทราบครับว่าต้องคัดเลือกตรงนั้นแหละครับ ในของกิจการวุฒินะครับถ้าท่านแจกมาให้กับกรรมาธิการคณะต่างๆเลือกแล้วนั่นน่ะ ในกิจการวุฒิอย่างน้อย สี่ห้า ท่านเนี่ยต้องเลือกเอาคนที่เหมาะสมกับการที่จะไปทำงานแต่ละกฎหมายเพื่อไปช่วยกันในการกลั่นกรองกฎหมายที่มันเกิดขึ้นให้มันมีคุณภาพนั่นคือสิ่งที่ผมฝากกับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณมากครับ